สวัสดีครับ ก็ วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับพอดีได้งานใหม่ เริ่มงานวันแรก แต่งตัวไง กลัวเขาไม่ประทับใจ โอ้ขับรถมาเลยเนี่ย ขับรถมาเอง เดี๋ยวพาไปดูออฟฟิศกัน เดี๋ยวก่อนจะไปเอาของหลังรถก่อน โอเค ไป เอาของหลังรถ เริ่มงานวันแรก อ่ะถึงออฟฟิศแล้วล่ะ นู่นเห็นพี่ที่ ทำงานไหม พี่เข้ามาก่อนคนแรกเลยเราพลาดจนได้นะ เราไม่ได้มาคนแรกนะมีพี่ที่ทำงานเข้ามาก่อนคนแรกไม่รู้เห็นหรือเปล่านะCEO เขาให้มาดูออฟฟิศวางระบบเลยต้องมาเช็คพื้นที่ก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างนะ ออฟฟิศก็กว้างขวางดีเนาะ ให้ตายสิ นี่ก็อีกแผนกหนึ่งอีกโซนหนึ่ง พระเจ้านี่จะวางระบบยังไงดีเนี่ยฮะ ผมนี่คิดหนักเลยเนี่ยกว้างขนาดนี้จะวางระบบยังไง ปัดโถเอ้ย
อยากไปทะเล แต่ไม่รู้จะไปยังไง อยากไปทะเล มีใครพาเราไปบ้างไหม อยากไปทะเลอีกครั้งได้ไหมถ้ามีใครมาจะพาเราไป ก็คงต้องไป ไปกับตัวเองเสมอ ไปเถอะไปเถอะไปทะเล ไม่ต้องสนใจ ว่าไปยังไงแค่เตรียมหัวใจให้พร้อมก็เท่านั้นเอง ไปเถอะไปเถอะไปทะเล ไม่ต้องสนใจว่าจะมีใครไปก็ไปทะเล เราก็จะมีเพื่อนเอง
เจ้าไฮยีน่า มานี่เลย
ไหมจะมีใครมา
อู้
เราไป ก็คงต้องไป
อู้
ไปกับตัวเอง
อู้ มานี่ ไม่ต้องมาเลื้อยแถวนี้ สมชื่อมึงจริงเลยอีเลื้อย
แค่เตรียมหัวใจให้พร้อมก็เท่านั้นเอง ไปเถอะไปเถอะไปทะเล ไม่ต้องสนใจว่าจะมีใครไป พอไปทะเล
เอาแล้วนะครับมาสู่ช่วงสาระกันแล้วครับ นี่จะเป็นมัน เครือมันที่ ไม่ได้เชิญรับเชิญให้อยู่บนออฟฟิศของเรานะ เราต้องทำการ ปลดมันออกจาก พันธนาการ ต้นมันของเรานะ ไม่งั้น ยามลมพายุมานี่มันจะหอบ ต้นมันเราหักไปจนหมดนะครับ เราต้องปลดมันออกให้หมดนะ ภาษาทางการเขาเรียกมัน เครือมัน มันป่ามันสแต็กอะไรไม่รู้นะครับแต่มันสามารถเอามาต้มสแต็กได้นะ ถ้าเรามีความเวลาว่างพอนะ เราจะมาทำคอนเทนต์เอามัน อันนี้มาต้มให้กินนะฮะ แต่อันนี้มัน ยังไม่มีหัวนะ กว่าจะมีหัวก็ ใช้เวลานานอยู่ครับ แต่มันคือวัชพืชครับต้องถอนมันทิ้งฮะ นะ นี่ถอนมันทิ้งออกให้หมด เราได้รับการเทรนจากรุ่นพี่ ที่ออฟฟิศเราแล้วนะครับผม เราตัด เกามันแล้ว โคนมันแล้ว ปลายมันก็จะตายไปเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังพันต้นมันเรามันก็จะ ไม่ดีต่อสุขภาพมันของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับ รุ่นพี่ที่ออฟฟิศเรานะครับ ซึ่งเขานำหน้าเราไปแล้ว เราจะพาไปรู้จักนะครับผม รุ่นพี่ที่ออฟฟิศเรานั่นเอง เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา เขามาบ้างแล้ว ใน EP ที่แล้ว มันคือวัชพืช ทุรักทุเลพอสมควรครับ การเริ่มงานวันแรก นี่ไง พันกันเป็นหมอยอีด่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้น ต้นคลิปว่า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำนะจ๊ะ
และนั่น ก็เป็นเจ้าไฮยีน่าประจำถิ่น ว้าแน่นไง เครื่องแรงครับเครื่องรุ่นนี้ นี่ก็คือ รุ่นพี่ที่ออฟฟิศเรานะครับ ไม่ใช่ตัวสีขาวครับตัวสีเขียวนี่ครับแล้วก็คือนายพรานป่าของเรานั่นเองครับรุ่นพี่ที่ออฟฟิศ นะ พรานป่าได้พามาชมออฟฟิศใหม่ เขามีประสบการณ์โชคโชน ในการทำงานที่นี่ มีประสบการณ์มากกว่า40 ปี ซึ่งไม่น่าแปลกเลยว่าเขาได้รับฉายาว่าเป็น พรานป่า นี่เรียกว่าเครือภาษากลางอะไรวะคือเครือ
วัน
ตดหมานะครับ เถาวัลย์ก็เถาวัลย์สิ
เถาวันเถาตดหมา
เถาตดหมาอันนี้ศัพท์ใหม่นะครับผู้ชำนาญการได้เอ่ยไว้กล่าวไว้ กี่นาทีละ
เกียรติให้เกียรติมึงบ้าง
คลิปมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า กว่าจะเดินถึงนายพราน เอาล่ะเรามาลุยกันต่อ หนทางยังอีกยาวไกล ในการวางระบบครั้งนี้ ไป นี่เป็น แหล่งน้ำที่ เขาประทานมาให้ ประชาชนใช้ เราจะไปดูกันสักหน่อยว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ไง แหล่งน้ำที่ประทานมาให้ แล้วนายจะขึ้นยังไง ให้ตายสิเฮ้ย อีจอย มานี่ ไม่ต้องเลยแอบมาเล่นน้ำอยู่นี่ แอบมาเล่นน้ำใช่ไหม นี่แอบมาเล่นน้ำ นี่ลงไปเลย ตูม เออนั่นแหละ สบายดีไหมล่ะ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำที่ เขาประทานมาให้นะครับผม ที่เขาเรียกว่าคลองชลประทาน แม่งไม่เคยจะมา ขุดรอกเลย ให้ประชาชนทำเองไง ทำแบบ นี่ยังดีนะยังเห็นเป็นสันบางที่นี่แตกร้าวแล้วนะ คลองนี่งบที่ทำคลองนี่ น่าจะ ถูกกว่างบที่ทำถนนด้านโน้นนะถนนดีมากดีเหี้ยๆเลย ดีกว่าถนนหลักอีก แต่คลองนี่ไม่แน่ใจว่า ทำเพื่ออะไร เอางบมาทำถนนหรือเปล่า อ่ะฝากไปคิดดูนะครับผม ใครดูก็ คอมเมนต์ได้นะฮะใครที่เกี่ยวข้องมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าทำมาเพื่ออะไร เราไปทำกับออฟฟิศเราดีกว่า ไอ้ เอาละครับก่อนที่จะจากกันไปนี้ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบ คอนเทนต์ แปลกแหวก